สิ่งที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทิ้งไว้ให้เราบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นบีมุฮัมมัดเป็นนบีคนสุดท้ายที่ท่านเนี่ยรับภารกิจในการนำสารของอัลลอฮ์ฉบับสุดท้ายก็คืออัลกุรอานไปให้กับมนุษยชาติเราต้องเข้าใจโครงสร้างนะว่ามนุษย์ที่เกิดมาตั้งแต่นบีอาดัมอะลัยฮิสสลามจนกระทั่งมนุษย์คนสุดท้ายเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ได้ปล่อยให้มนุษย์ได้ใช้ชีวิตตามยถากรรมโดยไม่รู้จุดหมายปลายทางตั้งแต่วันแรกที่นบีอาดัมลงมาอยู่บนโลกนี้อัลลอฮ์บอกฟะมันตะบิอะฮุดายะฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนใครก็ตามปฏิบัติตามทางนำของข้าเขาจะไม่กลัวจะไม่เสียใจจะสามารถกลับไปสู่บ้านหลังเดิมก็คือสวนสวรรค์ได้อย่างแน่นอนตั้งแต่นบีอาดัมเป็นต้นมาก็มีบรรดานบีและรอซูลเนี่ยเรื่อยมาอยู่คู่กับมนุษยชาติตลอดเพื่อที่จะชี้นำพวกเขาไปสู่หนทางอันเที่ยงตรงของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็มีชัยฏอนคอยขัดขวางหนทางของอัลลอฮฺอันนี้ก็คือเป็นสุนนะตุลลอฮ์ดำเนินมาแบบนี้เนี่ยเรื่อยจนกระทั่งมาถึงนบีคนสุดท้ายคือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปกตินบีก่อนหน้านี้พอมาแล้วเนี่ยก็จะมาบอกว่าเดี๋ยวจะมีนบีหลังจากนี้มานะนบีหลังจากนี้มานะนบีคนสุดท้ายก็คือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะมาตักเตือนประชาชาติประชาชนของท่านเหล่านั้นแต่พอนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาถูกแต่งตั้งมาเนี่ยท่านกลับพูดไม่เหมือนกับนบีคนก่อนๆที่บอกว่าจะมีนบีหลังจากนั้นแต่ท่านกลับพูดว่าอินนะฮูลานบียะบะดีนับแต่นี้เป็นต้นไปหลังจากฉันจากพวกท่านไปแล้วจะไม่มีนบีอีกต่อไปคำถามคือแล้วมนุษย์จะอยู่ต่อไปอย่างไรในวันที่ไม่มีนบีอีกแล้วปรากฏว่าด้วยความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นบีมุฮัมมัดเป็นนบีคอตะมุลอัมบิยะวัลมุรสลีนนบีคนสุดท้ายรอซูลคนสุดท้ายลงมาด้วยกับคัมภีร์อัลกุรอานโดยอัลลอฮ์ให้ความเฉพาะของอัลกุรอานก็คือเป็นคัมภีร์สากลโลกกับมนุษยชาติแล้วยังเป็นคัมภีร์ที่อัลลอฮ์สัญญาว่าอินนาละฮูละฮาฟิซูนจะเก็บรักษาเอาไว้จนกระทั่งวันกิยามะห์แม้ในวันที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะฟาตหรือเสียชีวิตกลับไปหาอัลลอฮ์แล้วก็ตามดังนั้นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทิ้งไว้ให้กับประชาชาติของท่านในวันที่ท่านจะไม่อยู่ในดุนยานี้แล้วคืออะไรครับนบีบอกหะดีษบทหนึ่งตะรักตุฟีกุมอัมรอยนิลันตะดิลลูมาตะมัสซักตุมบิฮิมากิตาบัลลอฮ์วะซุนนะตีฉันได้ทิ้งให้กับพวกท่านสองสิ่งพวกท่านจะไม่หลงทางอย่างแน่นอนภายหลังจากฉันไม่อยู่แล้วนั่นก็คือคัมภีร์ของอัลลอฮ์และซุนนะห์ของฉันซุนนะห์ก็คือแนวทางที่ฉันเคยดำเนินชีวิตบนพื้นฐานแห่งกิตาบุลลอฮ์นั่นเองดังนั้นนี่ก็คือสองสิ่งที่ท่านนบีทิ้งไว้หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือจริงๆสิ่งที่ท่านนบีทิ้งไว้อย่างเดียวก็คืออัลกุรอานเนี่ยแหละกิตาบุลลอฮ์เพราะมีหะดีษหนึ่งตอนท่านนบีไปทำฮัจญ์วะดาฮัจญ์อัมลาที่ท่านเนี่ยไปคุตบะห์ในวันที่9ซุลฮิจญะห์ก็คือวันอาราฟะห์บอกกับบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเป็นแสนคนที่มาฟังคุตบะห์ของท่านนบีในวันนั้นท่านได้บอกประโยคหนึ่งนะคุตบะห์วะดาหรือคุตบะห์วีดาเนี่ยบอกว่าฉันเนี่ยทิ้งสิ่งหนึ่งให้กับพวกท่านภายหลังจากฉันพวกท่านจะไม่หลงทางก็คือกิตาบุลลอฮ์คัมภีร์ของอัลลอฮ์ในหะดีษบทนี้นบีบอกอย่างเดียวก็คือกิตาบุลลอฮ์คัมภีร์ของอัลลอฮ์ซึ่งหมายถึงสุนนะของท่านนบีด้วยหมายถึงแนวทางในการปฏิบัติตามกิตาบุลลอฮ์ซึ่งมันจะถูกปฏิบัติสืบทอดกันมาเรื่อยๆไปเรื่อยไปดังนั้นสิ่งที่ท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทิ้งเอาไว้เราต้องเข้าใจก็คืออัลกุรอานอันนี้อันหนึ่งสิ่งที่จะเป็น direction หรือเป็นคำแนะนำให้กับมนุษยชาติด้วยเหตุนี้คัมภีร์อื่นๆก่อนหน้านี้อัลลอฮ์ไม่การันตีว่าจะเก็บรักษาแต่คัมภีร์อัลกุรอานอัลลอฮ์การันตีจะเก็บรักษาและเมื่ออัลลอฮ์การันตีจะเก็บรักษาแสดงว่ากุรอานเราดูตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนแปลงอาจจะมีคำแปลฉบับต่างๆที่เป็นความหมายภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษามาลายูภาษาต่างๆบนโลกนี้มีมากมายภาษาจีนภาษามากมายนะสเปนตุรกีแต่ต้นฉบับที่เป็นภาษาอาหรับไม่เคยเปลี่ยนแปลงดังนั้นนี่ก็คือมหัศจรรย์แห่งคัมภีร์อัลกุรอานที่เราได้ให้เนื่องจากพระองค์จะให้คัมภีร์เล่มนี้อยู่คู่กับมนุษย์ตลอดไปจนถึงวันสิ้นโลกอันนี้อันหนึ่งที่เราได้ทิ้งไว้ให้ส่วนหลักการปฏิบัติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เป็นสิ่งหลงเหลือก็คือสุนนะของท่านนบีเนี่ยที่เป็นสิ่งหลงเหลือนั่นก็คืออิสลามที่หลงเหลือในวันวูกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์เช่นเดียวกันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับอายะห์ที่อัลลอฮ์บอกว่าอัลยาวมะอักมันตุละกุมดีนะกุมอะตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอดีตุละกุมอิสลามดีนะวันนี้ข้าได้ทำให้ศาสนาอักมันตุละกุมดีนะกุมศาสนาของพวกเจ้าสมบูรณ์แล้วและข้าได้ทำให้ความโปรดปรานต่างๆของข้าสมบูรณ์แก่พวกเจ้าแล้วและข้าพอใจแล้วที่จะให้อิสลามเป็นศาสนาของพวกเจ้าดังนั้นนี่ก็คือสิ่งที่จะหลงเหลือและอายะนี้ถูกประทานลงมาในวันอาราฟะห์ซึ่งก็คือขณะที่ท่านนบีกำลังวูกูฟนี่คือรุกลสำคัญของการทำฮัจญ์ที่ท่านนบีว่าอัลฮัจญุอาราฟะห์หมายถึงว่านี่คืออิสลามที่จะสมบูรณ์เนี่ยต้องมีรุกลอิสลาม5ประการหมายถึงก่อนท่านนบีจากโลกดุนยานี้ไปรุกลอิสลาม5ประการได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนั่นหมายถึงว่านี่คือแพ็กเกจความเป็นมุสลิมความเป็นอิสลามก็คือวางอยู่บนพื้นฐานของรุกลอิสลาม5ประการดังนั้นหลักการปฏิบัติของมุสลิมที่ท่านนบีทิ้งไว้ให้ก็คือหลักการอิสลามรุกลอิสลาม5ประการนะฮะตั้งแต่ชะฮาดะห์การปฏิญาณตนว่ามีพระเจ้าในนอกจากอัลลอฮ์มุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์การดำรงละหมาดการจ่ายซะกาตการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนและการทำฮัจญ์ที่ท่านนบีเนี่ยกำชับให้ยึดแบบฉบับจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นนี่คือ2ภาคส่วนนะที่เป็นมรดกที่เราจำเป็นต้องยึดมั่นเอาไว้ในภาคส่วนของอัลกุรอานนะฮะเป็นคัมภีร์ที่เป็น direction ของชีวิตกำหนดทิศทางชีวิตของเราในทุกเรื่องการดำเนินชีวิตเนี่ยใช้หลักการจากอัลกุรอานเป็นทางนำและส่วนหลักปฏิบัติของอิสลามคือรุกลอิสลาม5ประการเริ่มจากชาฮาดะห์แล้วก็จบด้วยกับการทำฮัจญ์ดังนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เราถ้าเราจะฝากฝังลูกหลานในวันที่เราจะไม่อยู่ในโลกนี้แล้วเราจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งทุกคนจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺเราจะฝากอะไรก็ฝากอย่างที่ท่านนบีฝากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ฝากอิสลามฝากรุกลอิสลามเรื่องนี้จริงๆแล้วนะพี่น้องดูในอัลกุรอานนะนบีอิบรอฮีมนบียะกูบวะศอบิฮาอิบรอฮีมวะยะกูบยาบะนียะอินนัลลอฮะอัศตอฟาละกุมุดดีนฟะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมุสลิมูนนบีอิบรอฮีมสั่งเสียลูกหลานนบียะกูบก็สั่งเสียโอ้ลูกหลานของฉันเอ๋ยแท้จริงอัลลอฮ์ได้เลือกศาสนานี้คืออิสลามให้แก่พวกเจ้าแล้วดังนั้นพวกเจ้าจะได้เสียชีวิตจนกว่าจะเป็น ผู้ศรัทธาอย่างสมบูรณ์ และคำว่าผู้ศรัทธาคือมุสลิมอย่างสมบูรณ์เนี่ยมันก็คือการนำเอาอิสลามมาปฏิบัติ และอิสลามโครงสร้างของอิสลามอยู่ไหน ก็คือรุกลของอิสลามนั่นเอง และเนื่องด้วยกับรุกลอิสลาม 2 ข้อนี้นะครับ ผมทำหนังสือเกี่ยวกับการถือศีลอด และการทำฮัจญ์2เล่มด้วยกันสำหรับคนที่ต้องการจะให้2รุกลสุดท้ายของอิสลามเนี่ยได้มีความสมบูรณ์ ได้มีความถูกต้องใกล้เคียงกับแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากที่สุด ผมแนะนำหนังสือ2เล่มนี้ เล่มแรกคู่มือรอมฎอนฉบับใคร่ครวญก็คือหลักการที่จะปฏิบัติตัวในเดือนรอมฎอนจะเป็นการถือศีลอดละหมาดยามค่ำคืน แต่หนังสือเล่มนี้พิเศษที่ผมได้รวบรวมข้อมูลมาเนี่ยคือเป็นหนังสือที่ไม่ได้บอกเฉพาะการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนอย่างเดียว แต่บอกถึงโครงสร้างโดยรวม เพราะเดือนรอมฎอนคือเดือนที่อัลกุรอานถูกประทานลงมา จุดเริ่มต้นของการประทานอัลกุรอานช่วงเดือนรอมฎอนและจุดที่อัลกุรอานประทานที่อัลเลาะห์ประทานบอกว่าวันนี้ข้าได้ทำให้ศาสนาของพวกเจ้าสมบูรณ์แล้วเนี่ยอยู่ในช่วงเทศกาลฮัจญ์ดังนั้นรุกลอิสลามข้อที่4กับรุกลอิสลามข้อที่5เนี่ยจึงเป็นของคู่กันรอมฎอนตามด้วยอีดฟิตรีซุลฮิจญะห์การทำฮัจญ์ตามด้วยอีดอัฎฮาเห็นไหมฮะแล้วมีอีด2อีดดังนั้นนี่จึงเป็นหนังสือ2เล่มที่มีความเกี่ยวข้องกับรุกล2ข้อสุดท้ายที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ฝากไว้ให้กับประชาชาติของท่าน ผมอยากจะให้พี่น้องได้ศึกษาโดยเฉพาะเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ช่วงเทศกาลของรอมฎอนเนี่ยพี่น้องเอาไปศึกษาล่วงหน้าก่อนหนังสือเล่มนี้ราคารวมส่งเนี่ย 2,000 บาทนะหนังสือพิมพ์สีทั้งเล่มและผมนำเอากลุ่มอายะห์ที่เราพูดถึงรอมฎอนมาถอดบทเรียนและมีบทบัญญัติต่างๆเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวในเดือนรอมฎอนใส่เข้าไปนะฮะแล้วก็มีข้อแนะนำให้ปฏิบัติ 30 ข้อปฏิบัติใน 1 วันช่วงเดือนรอมฎอนก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้ทั้งสิ้นเลยนะครับมีภาพประกอบกุรอานถูกประทานลงมาอย่างไรในช่วงเวลาไหนบ้างแล้วก็เราเนี่ยอยู่ในยุคไหนผมมีภาพประกอบเพื่อให้พี่น้องได้เข้าใจภาพรวมของอิสลามภาพรวมของคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยถูกประทานลงมาเนี่ยมีภาพประกอบนะครับ1วันรอมฎอนแนะนำให้ปฏิบัติอย่างไรบ้างถ้าพี่น้องสนใจหนังสือเล่มนี้มีโปรโมชั่นจาก 2,000 บาทเหลือ 1790 ถ้าสนใจเล่มเดียวนะ 1790 แต่ถ้าเอาเซ็ตคู่เลยรุกลอิสลาม2ข้อสุดท้ายเล่มนี้ฮัจญ์และอุมเราะห์อย่างง่ายเล่มนี้ก็หนังสืออินชาอัลลอฮ์ตอนนี้พร้อมจัดส่งแล้วนะครับเล่มนี้จะหนานิดหนึ่งก็คือ 2,500 บาทจะบอกถึงขั้นตอนต่างๆของการทำฮัจญ์พร้อมมีภาพประกอบแล้วก็บอกถึงเนี่ยขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเป็นซุนนะห์เป็นวาญิบหรือเป็นรุกลแล้วก็มีตัวบทมีภาพประกอบเห็นไหมฮะอินโฟกราฟิกทำให้เราสามารถปฏิบัติการทำฮัจญ์แบบ9ต่อ9การทำอุมเราะห์ก็เช่นเดียวกันแล้วก็มีแถมส่วนที่เป็นฮะดีษการสร้างกาบะห์ที่มาของการตอวาฟที่มาของการสะแอที่มาของน้ำซัมซัมต่างๆพร้อมกับบทเรียนแล้วก็มีตอนท้ายเป็นบทดุอาที่เราจะกล่าวในช่วงเวลาต่างๆตั้งแต่ออกจากบ้านจนกระทั่งทำพิธีฮัจญ์เสร็จเดินทางไปมะดีนะห์และกลับจากมะดีนะห์เนี่ยกลับมาที่บ้านของเราก็จะมีตัวบทดุอาอยู่ในเล่มนี้เลยถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้ถ้าเล่มเดียวได้ราคาโปรจาก 2,500 เหลือ 1790 นี้หนังสือเพิ่งออกมาแบบสดๆร้อนๆนะครับถ้าพี่น้องสั่งพร้อมกัน2เล่มโปรรวม2เล่มนะ2990ถ้าพี่น้องสนใจตอนนี้นะครับได้โปร 2990 แล้วก็จะแถมเล่มนี้หนึ่งเล่ม ดูอาสำหรับผู้ประกอบพิธีฮัจญ์และอุมเราะห์ก็จะเป็นบทดูอาที่ใส่คล้องคอได้นะครับ ถ้าใครสนใจแบบเล่มเดียว เอาเล่มนี้เล่มเดียวนะ 1790 จากราคาเต็มรวมส่ง 2,000 เล่มนี้เล่มเดียวจาก 2,500 เหลือ 1790 นี่ยังลดโปรแบบเยอะอยู่นะแต่จริงๆผมพิมพ์มาไม่เยอะ ถ้า 2 เล่มก็คือ 2990 พร้อม ถ้า 2 เล่มนะครับแถมเล่มนี้เล่มนี้ด้วย หรือจริงๆเล่มนี้เล่มเดียวก็แถมด้วยนะครับแถมเล่มฉบับพกพานี่นะใครสนใจแบบไหนพี่น้องพิมพ์เลย 1790 หรือว่า 2990 เอาทั้งหมดเลยเป็นชุดรุกนอิสลาม 2 ข้อสุดท้ายก็ได้เช่นเดียวกันครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์